เดือนกรกฎาคมนี้ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายๆอย่าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดชาวราศีเมถุนนั้น ที่เคยตกระกำลำบากมาเมื่อครั้งก่อนนั้น แต่พอมาถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงมาได้ จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายไปเป็นดี เปลี่ยนจากที่ไม่เคยมีให้มามีอีกต่างหาก อาจจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือ อาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียง มีอำนาจและมีวาสนาอีกต่างหากถ้าหากว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับหรือว่าท่านจะทำอะไร ก็จะมีคนสนใจและก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านอยากจะได้งานอะไรในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีมาให้ท่านได้ทำอย่างสมใจ ท่านอยากจะได้ทำงานชนิดที่เรียกว่านั่งโต๊ะหรือว่าจะทำงานแบบธรรมดาก็จะมีให้ท่านเลือกหลายด้านหลายอย่าง งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่า บางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านอาจจะได้เป็นผู้นำหรือว่าอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต อาจจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากก็ถือว่า ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ในช่วงของวันที่ 9 ดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ในราศีกรกฎนั้น จะทำให้ ชาวราศีเมถุนนั้น มีความสดใสจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการ ค้าขายถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น จะมีบริวารรอบข้างให้กำลังใจ จะมีคนใช้อีกมากมาย ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ พอมาถึงวันที่ 13 กรกฎาคมอีกเช่นเดียวกันอันนี้ดาวอังคารก็จะเข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้ก็ถือว่าจะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น มีความเปรมปรี อยากจะทำอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านคิดจะทำบุญทำกุศลหรือว่า จะทำอะไรก็ได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะเข้าวัดเข้าวา ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าจะได้บุญดีจะได้บุญได้กุศล อันมหาศาลจะเป็นการที่เรียกว่าต่อบุญเก่า ให้เพิ่มพูนมากขึ้นชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำบุญทำทาน จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีบารมีและมี เรียกว่าดวงแข็งแกร่งขึ้นมาอีกท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น บางท่านบางรายในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นก็อาจจะต้องมีการออกเดินทาง ไปต่างจังหวัดก็เพราะในเรื่องของการงานที่ท่านทำอาจจะมีเจ้านายใช้ให้ท่านไปแทนตัวก็มีบางทีบางครั้งก็ไปด้วยเรื่องของการงานที่ท่านจะต้องดำเนินการทำการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนก็จะทำได้สำเร็จทุกประการไม่ว่าจะเป็นการ เซ็นในเรื่องสัญญาซื้อขายหรือว่าท่านจะซื้ออะไรสักอย่างสองอย่างในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีโอกาสทองของชาวราศีเมถุนทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายท่านก็จะได้จับเงินก้อน หรือไม่งั้นก็อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้การค้าขายก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีงามของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับการรับจ้าง หรือว่าจะออกเดินรับจ้างหรือว่าไปตามสายงานต่างๆ ก็จะมีคนมาใช้บริการของท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ารับเหมาก่อสร้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน มากมายมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ให้ท่านได้เลือกทำได้อย่างสมใจที่ท่านปรารถนาในช่วงนี้ คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้เกียรติเราอยู่เสมอ จะทำอะไรก็อยู่เคียงข้างกับตัวเราก็ถือว่าชาวราศีเมถุนในเรื่องของ ครอบครัวการครองเรือนก็ท่านก็เป็นผู้นำที่ดีท่านจะนำไปสู่ความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างลูกเต้าก็เลี้ยงดูง่ายเอาอกเอาใจกันดีไม่มีใครที่เรียกว่า แตกแถวหรือว่าอาจจะไปเกเรอันนี้ก็ไม่มีชาวราศีเมถุนท่านเป็นคนใจดีท่านอบรมสั่งสอนบริวารลูกน้องของท่านให้เป็นคนดีอยู่เสมอ ชาวราศีเมถุนนั้นท่านก็เป็นคนใจดีอีกต่างหากในเรื่องการทำบุญทำทาน ท่านก็ทำอยู่ไม่ว่างเว้นแต่ท่านก็มีปมด้อยอีกนิดหนึ่งคือว่าท่านทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นบางทีบางครั้งเราช่วยเหลือเขาเขาก็อาจจะไม่เห็นเราในช่วงนั้นถ้าหากว่าเราทำดีบางครั้งบางคราวเรายอมถึงกับหมดตัวเพื่อช่วยเขาให้เข้าสังคมที่ดีเขาผู้นั้นพอได้ดิบได้ดีพอรอดพ้นจากปากเหยื่อปากกาก็ลืมเราอันนี้ชาวราศีเมถุนนั้นก็ต้องคิดดูให้ดีเสียก่อนในช่วงที่จะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ก็ถือว่าเราช่วยไปแล้วก็เหมือนกับไฟตกน้ำมันไม่ติดมันไม่สว่าง เหมือนกับเราตกลงไปในน้ำงั้น ก็ฟุบ ก็ถือว่าเราทำบุญคุณคนไม่ขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะทำอะไรก็ควรตรึกกรองไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของ กำลังใจในช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับสังคมหรือว่าการพูดการจาหรือการติดต่อค้าขายอะไรในช่วงนี้ให้ท่านทำใจเย็นๆไว้จะพูดจะจาอะไรอย่าใจร้อนมิฉะนั้นมันจะอาจส่งผลเสียมาให้กับตัวของเราในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำอะไรใจเย็น เราพูดจริงทำจริงสักอย่างก็ไม่มีใครว่าอะไรก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีไม่มีอุปสรรคอะไรเรายิ่งขยันเราก็ยิ่งมีงานเยอะเราก็ยิ่งมีเงินทองมากมายจะหยิบจะใช้อะไรก็ไม่ติดขัดทั้งนั้นก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้น ในเรื่องการงานก็ดีการเงินก็ดีเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้บางทีบางครั้ง เรามีเงินมีทองมากมายเราก็ไปทำบุญทำทานกันบ้าง แจกกับพวกที่ยากไร้หรือว่าทำบุญทำทาน เกี่ยวกับการปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้ก็จะดีจะได้กุศลผลบุญอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นตั้งใจทำไม่ว่าจะทำอะไร ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าเราทำงานอยู่กับที่อาจจะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจและก็คอยสนับสนุนเราอีกต่างหากก็ถือว่า ชาวราศีเมถุนนั้น จะทำอะไรก็อยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าบางทีบางท่านนั้นออกไปสังคมพบปะสังคมกับคนมากมายอันนี้ก็ขอให้ท่านพูดจาให้ดีๆจะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ให้เป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของโชคลาภนั้นในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น อาจจะได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลอาจจะมีเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องนำเอาของฝันมาให้อันนี้ก็ต้องขอขอบใจไว้ในณที่นี้ด้วย ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้น ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นการดีทั้งนั้นในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนในเรื่องของคนรักในช่วงนี้จะทำอะไรคนรักก็เอาอกเอาใจดี ไม่ว่าจะ ทำงานหรือว่าทำอะไรเขาก็เอาใจช่วยเราอยู่เสมอ เขาก็ช่วยออกความคิดเห็นอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาแอบมองท่านบางทีบางครั้งนั้นก็ คิดว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงแต่ก็ให้ท่านลองดูใจกันไปก่อนเพราะช่วงนี้ในเรื่องความรักของท่านนั้นแลดูถ้าหากว่าคนยังเป็นโสดก็ยังไม่โปร่งใส เท่าไรนักบางทีบางครั้งนั้น คนที่เราว่ารักเราหรือว่าเรารักเขานั้นต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ก็เพราะฉะนั้นให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนในเรื่องของความรักคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคนที่แต่งงานแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไรก็จะมีความสุขดีจะทำอะไรก็มีความสำเร็จความรักของท่านนั้นก็ยั่งยืนถาวร อยู่กินกันจนเฒ่าจนแก่อันนี้ก็ถือว่าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว สำหรับท่านที่ฟังคลิปของเราชาวราศีเมถุนถ้าหากว่า ท่านฟังแล้วถ้าหากว่ามีความดีอยู่บ้างก็ให้เอาไปปฏิบัติได้ถ้าหากว่าสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นในด้านการฟังนั้นก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับความสุขความเจริญกันทุกท่าน ก็ขอสวัสดีไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ